สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผม TW และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องโทริโกะซีซั่นสอง part ที่ แปด กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมเชื่อมือไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โคโค่เปิดได้หอยแตงโมกับเห็ดสแมชรูม โคมัตสึจะเป็นคนปรุงมัน เท่ากับว่าตอนนี้โคโค่คะแนนอยู่ที่ สี่สิบ ต่อไปเป็นตาของไลท์แบเลอร์ ฮิตแรกที่เปิดได้คือหนอนไส้ตัน ห้าสิบ คะแนน ไลเบเลอร์โกงแบบเห็นเห็นสิ่งที่มันต้องการมีแค่ความทรงจำเท่านั้น แม้สั่งให้ลูกน้องจับตาดูไลเบเลอร์ไว้ตลอด ถ้าจับได้แบบเต็มๆ จะจัดการทันที ฮิตที่สองที่เปิดได้คือเห็ดหน้าคน เจ็ดสิบ คะแนน ต่อด้วยเมลอนไข่ หนึ่งร้อย คะแนน ไลเบเลอร์กินทุกอย่างจนหมด คะแนนรวมถึง สองร้อยยี่สิบ คะแนนในตานี้ ตอนแรกโคโค่มองเห็นแค่คลื่นแม่เหล็กเท่านั้น แต่หลังจากที่ไลท์เบลเลอร์ได้เปิดไพ่ไป โคโค่ก็เริ่มจับทางได้ ฮิตของโคโค่คือภูเขาพุดดิ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าพุดดิ้งนี้มันใหญ่มาก โทริโกะได้เห็นก็ไม่หวั่น พุดดิ้งเป็นของชอบของเขา โทริโกะบรรเลงกินทันที โคมัตสึที่ยืนดูอยู่ก็คิดอะไรออก โคมัตสึเอาซอสแบบต่างๆมาช่วยปรุง มันช่วยเรื่องรสชาติและการดูดซึมน้ำตาลร่างกายของโทริโกะจะได้ไม่รับภาระหนักเกินไป และโทริโกะก็กินจนหมด ฮิตต่อไปคือซัมเมอร์วิกกี้ แอลกอฮอล์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ คะแนน โทริโกะที่เป็นสายก๊กก็ดกจนหมดเลย สุดท้ายคือลูกโอ๊กกระสุน เจ็ดสิบ คะแนน โทริโกะต้องรับมันให้ได้ก่อนที่จะตกพื้น ไม่งั้นมันจะเป็นพิษ ระดับโทริโกะแล้วไม่ต้องพูดถึง โทริโกะรับมันได้หมด แล้วส่งให้โคมัตสึปรุง ดูเป็นการแข่งที่น่าอร่อยดีนะเนี่ย คะแนนรวมฝั่งโทริโกะคือ สองร้อยสี่สิบ คะแนน ตอนนี้ไลท์เบลเลอร์ไม่ได้สนใจโทริโกะหรือโคโค่เลย คนที่สนใจมากที่สุดคือโคมัตสึตั้งหาก เพราะทั้งสองเป็นเชฟเหมือนกัน ไลท์เบลเลอร์รู้ว่าโคมัตสึต้องมีความทรงจำเกี่ยวกับวัตถุดิบเยอะแน่ๆไลเบลเลอร์ฮิตได้ล็อกมาดิโล เจ็ดสิบ คะแนน แล้วกินจนหมด ต่อด้วยกิ้งก่าพิษแม่น้ำ สามภพ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เป็นวัตถุดิบที่ต้องเตรียมการเป็นพิเศษ แต่ก็ปรุงออกมาได้แบบสบายสบาย ปิดท้ายตานี้ด้วยปูกระเทียม สองร้อย คะแนน เท่ากับว่าคะแนนรวมไลเบลเลอร์ตอนนี้คือ หกร้อยสี่สิบ คะแนนเข้าไปแล้ว เป็นคะแนนที่สูงมาก โคโค่มองเกมนี้เปลี่ยนไป จากการที่ว่าใครจะเปิดได้คะแนนเยอะ กลายเป็นว่าใครจะเปิดได้ไพ่ดวงกุดมากกว่า เพราะตอนนี้ไพ่เริ่มเหลือน้อย แต่วัตถุดิบดวงกุดยังไม่ออกมาเลย โคโค่จงใจเปิดให้เอา เพราะไพ่ใบแรกดันได้กล้วยไฟฟ้า เป็นวัตถุดิบเสพติด ส่วนไลเบลเลอร์น่ะเหรอ มีคอนแทคเลนส์ที่สามารถมองเห็นคะแนนและวัตถุดิบได้ ไลเบลเลอร์จัดไปสามอย่างติด มันฝรั่งหิน หกสิบ คะแนน หอยเม่นสมอง สามสิบ คะแนน ปิดท้ายด้วยเลมอนด้านชา สองร้อย คะแนน ไลเบลเลอร์กินจนหมด คะแนนรวมตอนนี้ เก้าร้อยสามสิบ คะแนนเข้าไปแล้ว พอถึงตาโคโค่ โคโค่ก็เปิดได้เอาอีกครั้ง ไลเบลเลอร์เลยจะปิดเกมนี้แล้วมดรสชาติ สี่สิบ คะแนน ผลฟอง ยี่สิบ คะแนน กุ้งทอง สองร้อย คะแนน เป็น หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน ตอนนี้โคโค่ได้ฮิตปูแอดลานสามสิบ คะแนน โทริโกะจัดมาตะปูใส่มัน เดี๋ยวส่งต่อให้โคมัตสึต่อไปที่โคโค่จะทำคือเช็คไพ่ดวงกุดเป็นไพ่ที่ไลเบเลอร์ไม่อยากเปิด เพราะคะแนนของเขาทิ้งห่างอยู่ ใบต่อไปที่โคโค่เลือกมันคือ มันฝรั่งพิษ พิษของมันรุนแรงกว่าหวานปักเป้าถึง ยี่สิบ เท่า ในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีใครเอาพิษมันออกมาได้เลย ครั้งนี้มีไพ่โจ๊กเกอร์ออกมาด้วย เชอร์รี่บอม แค่สั่นสะเทือนก็จะระเบิดออกทันที ดีที่ไม่ได้ฮิตมัน ไลเบลเลอร์เริ่มจะเปิดไพ่เอาแล้ว เกมนี้ใครที่เอาสิบรอบก่อน จะเป็นฝ่ายที่แพ้ไป ซึ่งโคโค่เป็นคนเอาก่อน วิธีเดียวที่โคโค่จะชนะคือไพ่โจ๊กเกอร์ ไพ่ที่ได้คือแพนด้าหน้าอสูร โทริโกะต้องจัดการมันให้ได้ โทริโกะเข้าไปงัดกับแพนด้าหน้าอสูร โทริโกะเปิดด้วยมีดก่อนเลย แต่แพนด้าก็ไม่เป็นอะไร มันงับโทริโกะไว้และพุ่งชนกำแพงอย่างแรง แต่กว่าจะรู้ตัวโทริโกะก็หายไปแล้ว ถึงหน้าตามันจะเหมือนแพนด้า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เจ้านี่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ดุมาก กินทั้งพืชและสัตว์จนหมด แพนด้าที่หันมาเจอโทริโกะหมัดตะปู สิบแปด ดอกอัดเข้าท้องมันเต็มๆแพนด้ากระเด็นจนติดกำแพง ถ้าคิดว่ามันจบแล้ว คุณคิดผิด จังหวะที่โทริโกะปล่อยหมัดออกไป แพนด้ามันกระโดดถอยหลังเพื่อลดแรงกระแทก ตอนนี้มันลุกขึ้นมาโมโหมากกว่าเดิมอีก โทริโกะก็ไม่น้อยหน้า จะเอาจริงบ้าง โทริโกะใช้สัญชาตญาณสู้กับแพนด้า เขาหลบได้ทุกการโจมตี แล้วจัดการด้วยหมัดตะปู สามสิบหก ดอก แพนด้าแพ้ให้กับโทริโกะ โคโค่มีบางอย่างจะขอให้โคมัตสึทำ แต่ไม่ได้พูดออกเสียง โคมัตสึเอาแพนด้าไปตุ๋นแล้วห่อแป้งกลายเป็นปอเปี๊ยะโทริโกะก็กินมันหมดในรวดเดียวเลย คะแนนเด้งมาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ แล้ววัตถุดิบที่เอาไปแลกคือซัมเมอร์วิกกี้กับปูกระเทียม คะแนนฝั่งโทริโกะเด้งมา เจ็ดร้อยเก้าสิบ โคโค่จะเปิดไพ่โจ๊กเกอร์ต่อ นั่นคือเชอร์รี่บอม วัตถุดิบที่ต้องเตรียมการเป็นพิเศษ โคมัตสึต้องปอกเปลือกเชอร์รี่บอมให้ได้ภายใน สิบ นาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก เวลามันไม่ทัน โทริโกะเลยเดินไปกินแบบนั้นเลย เชอร์รี่บอมมันระเบิดข้างในตัวโทริโกะ แต่โทริโกะก็ทนได้ สำหรับเขาแล้วไม่มีวัตถุดิบที่ดวงกุดหรอกวัตถุดิบทุกอย่างมันมีค่า ของที่โคโค่จะแลกด้วยคือแพนด้าอสูรแลกกับเลมอนด้านชา โคโค่ต้องการให้ไลเบเลอร์ยอมแพ้ แล้วมันก็เป็นแบบที่โคโค่คิด เกมนี้จะยอมแพ้ได้สองครั้ง ไลเบเลอร์จะยอมแพ้ในครั้งแรก คะแนนฝั่งโทริโกะเป็น หนึ่งพันเก้าสิบ คะแนน ไลเบเลอร์ฮิตเอากล้วยไฟฟ้ามากิน บวกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงโทริโกะจะกินไพ่ที่เหลือทั้งหมดรวมกัน ก็ไม่สามารถชนะได้แล้ว เหลือทางเดียวคือทำให้ไลเบเลอร์ยอมแพ้ ไลเบเลอร์จะไม่กินอะไรแล้ว เขาเลือกที่จะเอา นี่เป็นแผนที่โคโค่วางไว้แล้ว โคโค่ให้โทริโกะกินวัตถุดิบไปสามอย่าง ทีนี้ก็เหลือไพ่แค่ใบเดียวแล้ว นั่นก็คือมันฝรั่งพิษ ไลเบลเลอร์ตัดความหวังของทุกคนทิ้ง เขาบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขากินวัตถุดิบทุกอย่างที่อยู่ในนี้ได้ นั่นแสดงว่าพวกโทริโกะแพ้แล้ว แต่ก็โดนโคโค่ต่อกลับมา จริงอยู่ที่ไลเบลเลอร์กินได้ทุกอย่าง แต่ลำดับการกินก็สำคัญ วัตถุดิบที่ไลเบลเลอร์กินไปก่อนหน้านี้มีอยู่สามอย่างที่สำคัญคือ กุ้งทอง ซัมเมอร์วิสกี้ กล้วยไฟฟ้า สามอย่างนี้ทำให้พิษกลับมารุนแรงอีกครั้ง หมายความว่าถึงไลเบลเลอร์จะเจอจางมันฝรั่งพิษ แต่พิษก็จะกลับมาแรงเท่าเดิม เช่นเดียวกับโทริโกะ วัตถุดิบที่โทริโกะกินช่วยในการฟื้นฟูร่างกาย และยังเป็นการเตรียมร่างกายให้กินเชอร์รี่บอมได้ ไลเบลเลอร์ก็ยังยืนยันที่จะกินมัน ความลับอีกอย่างของเขาคือ เขาสามารถสั่งให้สมองตัดเส้นประสาทรับความเจ็บปวดได้ แล้วตั้งแต่หลอดอาหารจนถึงลำไส้ใหญ่ก็มีพลาสติกที่ย่อยเคลือบไว้ แต่ถ้าว่าโคโค่ลืมบอกไปอีกอย่าง ผักกาดขาวชีสที่ไลเบลเลอร์กินเป็นกับแกล้มของวิกกี้ มันช่วยกัดแอลกอฮอล์ได้แน่นอน ซึ่งมันก็กัดพลาสติกได้เหมือนกัน ไลเบลเลอร์จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นี้ เขาสั่งพ่อครัวทุกคนเข้าโจมตี นี่ก็อยู่ในการคาดเดาของโคโค่เหมือนกันพรรคพวกของแมทเข้าปะทะกับพ่อครัว โทริโกะก็ไปสนับสนุนด้วย ส่วนโคโค่จัดการไลเบลเลอร์เอง โทริโกะและพรรคพวกของแมทเข้าเล่นงานพ่อครัวจนเกลี้ยง ส่วนโคโค่ก็ใช้ซึซาโนโอะจัดการไลเบลเลอร์ไปได้ หลังจากนั้นโคมัตสึก็เอามันฝรั่งพิษมาเสิร์ฟให้โทริโกะ วัตถุดิบที่โทริโกะกินไปก่อนหน้านี้ช่วยเตรียมร่างกายให้โทริโกะ พอกินไปเซลล์กูเม่ของโทริโกะก็พัฒนา มันเข้ากับเซลล์โทริโกะได้ โคโค่ knocking ใส่ไลเบลเลอร์ แล้วให้พาไปหากระเทียมอุกกาบาตแมทรีบวิ่งมาบอกโทริโกะเพราะเขาเจอแล้วกระเทียมอุกกาบาตแบบจริงๆ มันเก็บอยู่ในตู้ มันเป็นวัตถุดิบที่ต้องเตรียมการเป็นพิเศษ โทริโกะโคโค่แมทขึ้นไปรอที่ชั้นลอย ด้านโคมัตสึก็พยายามแกะเปลือกเมเทอร์กาลิก พอลองทำไปทำมามันก็ได้ ไลเบลเลอร์ที่นั่งดูอยู่ยังอึ้งเลย ผิวชั้นในมันแข็งมาก โคมัตสึเลยต้มผักกาดชีสมาแปะให้จุลินทรีย์ทำให้เนื้ออ่อนลง ตอนนั้นเองที่ไลเบลเลอร์หลุดจากการ knocking แล้ว ไลเบลเลอร์เดินมาด้านหลังโคมัตสึแล้วก็ช่วยโคมัตสึปรุงอาหาร นานมากแล้วที่ไลเบลเลอร์ไม่ได้เห็นพ่อครัวตั้งใจปรุงอาหารอย่างโคมัตสึเสร็จจนได้เมเทอร์กาลิก ไลเบลเลอร์และโคมัตสึเอาขึ้นไปเสิร์ฟพวกโทริโกะ เมเทอร์กาลิกแตกพุ่งขึ้นฟ้ากลายเป็นดอกไม้ไฟและหล่นมาเหลือห้ากลีบ ทุกคนเตรียมตัวจะกินกันแล้ว โทริโกะชวนไลเบลเลอร์มากินด้วย เพราะถ้าไม่มีไลเบลเลอร์ก็คงไม่ได้กิน คนแรกที่กินคือโคมัตสึสารอาหารจำนวนมากเปลี่ยนโคมัตสึให้กลายเป็นนักกล้าม จากนั้นทุกคนก็กลายเป็นนักกล้ามหมดเลย โคมัตสึยังติดใจเรื่องมันฝรั่งพิษ ไลเบลเลอร์บอกว่าเขารู้จักคนที่เอาพิษออกได้หมด เป็นพ่อครัวของราชาแห่งอาณาจักรจีเดา ชื่อว่าโจอา แถมโจอาน่าจะรู้เรื่องอะตอม ฟูคอร์สของอากาเชียด้วย ไลเบลเลอร์พาทุกคนมาที่ราชวังแล้ว แต่มาที่ด้านพระราชากำลังคุยกับโจอาอยู่ ดูเหมือนว่าพระราชาจะไปที่ไหนสักที่ และที่นั่นต้องใช้สมุดของอากาเชียด้วย หน่วยข่าวกรองของพระราชา ดีกว่าของ ไอ จี โอ และสมาคมนักล่าอาหาร รู้ไหมว่าอิจิริวไปเจอกับหัวหน้าสมาคมนักล่าอาหารแล้ว พวกโทริโกะที่เดินไปห้องพระราชา ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ ขณะเดียวกันอิจิริวก็ไปเชิญหน้ากับสมาคมนักล่าอาหารเป็นที่เรียบร้อย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโทริโกะซีซั่นสอง part ที่ แปด ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye